สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีสิงห์สู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงของปักษ์แรกเดือนมกราคม สองห้าหกหก นะคะ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์ค่ะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึง ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ การแบ่งตารางราศีของช่องเรานะคะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือว่าลัคนาราศีนะคะ ก็สามารถทำได้ตามที่สะดวกเลยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีสิงห์ค่ะ คุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Nine of Wands ค่ะ แล้วก็ Two of Wands นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยชาวราศีสิงห์เนี่ยเจอกับภาระหน้าที่ทางด้านการงานค่อนข้างที่จะหนักเลยนะคะ โหมงานหนักมากนะคะ เอ่อ หน้าที่ความรับผิดชอบเนี่ยเต็มบ่าเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ บางคนบางท่านเนี่ยมีเรื่องของการทำงานเสริมไปด้วยนะคะ ทำมากกว่าหนึ่งจ็อบนะคะ หรือบางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นงานที่ใหม่ การที่จะต้อง เอ่อ สร้างเนื้อสร้างตัวให้มั่นคงมากขึ้นนะคะขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง เอ่อ ที่ผ่านมาก็อาจจะมีในเรื่องของการเสียในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ มีความเครียดหรือว่ามีการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะ เพราะว่าทำงานค่อนข้างหนักนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเตยก็มองว่าในภาพรวมเนี่ยคุณก็ทำได้ดีนะคะ แล้วก็คุณก็มีเครื่องไม้เครื่องมือตัวช่วยหรือว่าบริวารเพื่อนร่วมงานที่ให้การสนับสนุน support คุณในเรื่องการทำงานดีด้วยนะคะ โอเค มาดูกันนะคะ ในส่วนของ ภาพรวมของคุณในช่วงปักษ์แรกเดือนมกราคม สองห้าหกหก นี้นะคะ ชาวราศีสิงห์มีพลังงานเป็นอย่างไรบ้างจาก Moonology นะคะ ไพ่บอกว่า A time to give rather than take นะคะ New Moon in Virgo นะคะ ในช่วงของปักษ์แรกเดือนมกราคมนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณจะต้องมีการจัดการในเรื่องของทัศนคติ mindset การใช้ชีวิตของคุณนะคะ คุณอาจจะเจอกับความตึงเครียดอะไรมาหลายๆอย่างจากช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในช่วงเวลาของปักษ์แรกเดือนมกราคมอ่ะ คุณจะต้องมีการ เอ่อ พักผ่อนกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ทั้งในเรื่องของสุขภาพทั้งกายและใจนะคะ แล้วก็อาจจะรวมถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อยู่รอบๆตัวคุณด้วยนะคะ คุณเริ่มต้นที่การดูแล รักตัวเองนะคะ มองโลกในแง่ดี พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ ออกกำลังกายหรือทานอาหารที่เป็นประโยชน์กับร่างกายของคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็แบ่งปันพลังงานดีๆนี้เนี่ยให้คนที่อยู่รอบตัวคุณอย่างเช่น พ่อแม่นะคะ คนรักเพื่อนนะคะ ที่ทำงานสังคมของคุณก็ได้นะคะ แล้วพลังงานตรงนี้เนี่ยพอเวลาที่คุณส่งไปหาคนรอบๆข้างเนี่ยเขาก็จะส่งกลับมาหาคุณด้วยเช่นกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูในส่วนของการพยากรณ์นะคะ ด้วยไพ่ทาโร่นะ ปักษ์แรกเดือนมกราคม สองห้าหกหก ค่ะ พลังงานของชาวราศีสิงห์ในด้านการงานการเงินนะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ The Moon ค่ะ Strength นะคะ แล้วก็ Seven of Swords ค่ะ ในช่วงของปักษ์แรกเดือนมกราคมเนี่ย ชาวราศีสิงห์เนี่ยจะต้องใช้ในเรื่องของจินตนาการค่อนข้างมากกับการทำงานนะคะ ถ้าเกิดว่าหักโหมงานมากจนเกินไปนะคะ หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยอาจจะทำให้ในเรื่องของการใช้จินตนาการหรือในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมัน drop ลงนะคะ มันก็เลยทำให้ตัวงานเนี่ยมันดูเหนื่อยยากขึ้นไปอีกนะคะ คือศักยภาพในตัวคุณมี นะคะ แล้วก็เยอะด้วยนะคะ ในสิ่งที่คุณวางแผนในการทำงานเนี่ยก็ดีด้วยนะคะ คุณวางแผนมาได้อย่างดีแล้ว เพียงแต่ว่าในตอนนี้ในเรื่องของการพักผ่อนที่น้อยเกินไปเนี่ย มันเป็นอุปสรรคที่สำคัญในการทำงานของคุณเลย แต่คิดว่าคุณจะต้องจัดการในเรื่องของการพักผ่อนให้ดีมากขึ้นกว่านี้นะคะ ยังไงก็ตามค่ะ ตัวคุณเนี่ยจะได้รับความช่วยเหลือ support ที่ดีกำลังใจที่ดีนะคะ โดยเฉพาะจากเพศตรงข้ามนะคะ จะช่วยเกื้อหนุนคุณนะคะ ตัวช่วยลับๆนะคะ เป็น backup เป็นกุนซือช่วยทำให้โปรเจกต์งานของคุณเนี่ยสำเร็จเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดี ใครนะคะที่กำลังวางแผนงานอะไรอยู่ในตอนนี้นะคะ คุณเนี่ยอาจจะต้องปกปิดข้อมูลเอาไว้เป็นความลับสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่พร้อมยังไม่จำเป็นที่จะต้องบอกใครนะคะ หรือเปิดตัวนะคะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ อย่าให้ใครรู้แผนงานคุณจะดีที่สุดนะคะ เพราะว่าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในตอนนี้เตยมองว่ามันมีคนที่จับจ้องตัวคุณอยู่นะคะ รอคอยที่จะก๊อปงานหรือว่าสกัดดาวรุ่งคุณนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้เป็นพิเศษด้วยนะคะ ในส่วนของด้านการเงินนะคะ คุณเนี่ยบริหารจัดการการเงินได้ดีอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้มันมีเรื่องของสุขภาพเข้ามานะคะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ว่าจะเสียเงินไปกับเรื่องของอุบัติเหตุ สุขภาพเป็นค่าใช้จ่ายฉุกเฉินนะคะ ต้องระวังตรงนี้ด้วย ก็สิ่งที่สำคัญสำหรับคุณในภาพรวมในปักษ์แรกมกราคมนี้ก็คือเรื่องของการดูแลตัวเองให้มากขึ้นนั่นแหละนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีสิงห์นะคะ มาดูกันนะคะในส่วนของความสัมพันธ์นะคะของคนโสดชาวราศีสิงห์ค่ะ ในช่วงปักแรกเดือนมกราคมนะคะ ชาวราศีสิงห์คุณจะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์นะคะ มิตรภาพใหม่ๆเข้ามาบ้างไหม Five of Cups ค่ะ Seven of Wheels แล้วก็ Temperance ค่ะ โอ้ ชาวราศีสิงห์เนี่ยยังคงคิดวนกับในเรื่องของความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ อาจจะมีการเลิกลากันไปแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป on on off off นะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่พร้อมที่จะพัฒนานะคะ ดูดูคุยคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ว่าน่าจะมากกว่า ห้า เดือนนะคะ บางคนเนี่ยเป็นปีแล้วด้วยซ้ำนะคะ หรืออาจจะไกลกันด้วยระยะทางด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเหตุผลนะคะ บางประการในความสัมพันธ์นี้ที่มันยังไม่ได้ถูกพัฒนาไปสักทีนะคะ แล้วในช่วงนี้ตัวคุณก็อาจจะมีการแบบสับสนลังเลใจด้วยนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีนะคะ ดูแล้วเนี่ยแนวโน้มของการกลับไปกลับมาและ on on off off ยังคงเกิดขึ้นอยู่ในช่วงนี้นะคะ คนที่ไกลกันเนี่ยอาจจะสถานการณ์ดีขึ้นกว่าคนอื่นเขาสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของการพบเจอกันเดินทางนะคะ มาเจอกันนะคะ แล้วก็อาจจะใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นนะคะ อาจจะมีการปรับความเข้าใจกันมากขึ้น ส่วนใครที่คาราคาซังกันมานานแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีระยะทางเป็นอุปสรรค เตยมองว่ามันอาจจะยิ่งทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยไกลห่างกันขึ้นไปอีกในด้านของความรู้สึกนะคะเอ่อโดยเฉพาะกับตัวคุณนั่นแหละนะคะ เพราะคุณจะเริ่มหันมาพิจารณาความรู้สึกที่แท้จริงของตัวคุณแล้ว ว่าตัวคุณเองควรจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ดีไหม ความสัมพันธ์นี้คุณควรจะให้ค่าต่อไปหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามเนี่ย เอ่อ เตยมองว่าถ้าเกิดว่าตัวคุณเนี่ย อยากจะปลีกตัวออกไปจากความสัมพันธ์นี้เขาก็จะยังคงที่จะพยายามที่จะรักษาคุณไว้ในชีวิตอยู่ดีนะคะ ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงสำหรับคนโสด ชาวราศีสิงห์นะคะ ถ้าใครไม่ได้มีเคสในกรณีนี้เนี่ยเตยคิดว่าตัวคุณน่ะก็จะยังคงมุ่งมุ่งมั่นในเรื่องของความมั่นคงทางด้านการเงินแหละนะคะ เพราะว่าในเรื่องของ อดีตนะคะ มันยังคงส่งผลกับความรู้สึกของคุณ คุณอาจจะมีความเข็ดนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในช่วงนี้ก็เลยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณจะกลับมามุ่งมั่น แล้วก็ balance ชีวิตของคุณให้ดีมากขึ้นในด้านการทำงานนะคะ มาต่อกันนะคะในด้านของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ค่ะ ในช่วงของปักแรกเดือนมกราคม สองห้าหกหก นะคะ ความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ในด้านของคนที่มีคู่ โอ้โห เดทค่ะ Queen of Cups อืม แล้วก็โอเค Two of Cups นะคะ ด้านความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ คนที่มีคู่นะคะ เหมือนว่าคุณเนี่ยได้ผ่านพ้นอุปสรรคทางด้านความรักความสัมพันธ์กันมาแล้วนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยที่มีในเรื่องของปัญหาคาราคาซังในความสัมพันธ์ ด้านสุขภาพกายใจนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการไกลกันด้วยภาระหน้าที่ทางด้านการงานนะคะ เป็นชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะ เอ่อ อยู่กันคนละพื้นที่มาก่อนนะคะ แต่ในช่วงของปักแรกเดือนมกราคมนี้ค่ะ คุณจะมีในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ในด้านความสัมพันธ์ เริ่มต้นในเรื่องของสถานะใหม่นะคะ บางคนที่ไกลกันเนี่ยก็อาจจะมีการย้ายถิ่นฐาน มีการตกลงปรงใจในเรื่องของการสานสัมพันธ์กันในระยะยาว การมั่นหมาย การพูดคุยกันในเรื่องของอนาคต มีใจที่ตรงกันด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะจะถูกเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติมเต็มด้วยความรู้สึกของคุณทั้งคู่นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะก้าวข้ามผ่านสิ่งที่เป็นเรื่องราวเก่าๆ ที่อาจจะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยมีความเสียใจไม่ลงรอยกัน แล้วก็มีความสุขร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่วงของปักแรกเดือนมกราคม เรามาต่อกันนะคะ ในส่วนของวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ในช่วงของปักแรกเดือนมกราคม วิธีการทำบุญเสริมดวงของคุณนะคะ The Magician กับ Nine of Swords นะคะ ช่วงนี้เนี่ยน่าจะพักผ่อนน้อยนะ อย่างที่บอกไปนะคะ มีการนอนไม่หลับตื่นกลางดึกนะคะ แนะนำให้สวดมนต์ นั่งสมาธิหรือจะเดินจงกรมนะคะ หรือจะทำงานอดิเรกอะไรก็ได้ที่ฝึกสมาธิให้กับตัวคุณนะคะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาตอนเย็นหรือก่อนนอนนะคะ จะช่วยทำให้ตัวคุณนอนหลับได้ง่ายมากขึ้น แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอาจจะมีการขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ หรือถ้าใครเป็นสายพญานาคนะคะ ขอพรกับพ่อปู่แม่ย่าที่คุณนับถือได้เลยนะคะเขาก็จะช่วยเปิดทางให้คุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาได้มากขึ้นนะคะ มาต่อกันนะคะ ในส่วนของเลขมงคลให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ เลขมงคลเลขนำโชคของชาวราศีสิงห์ในปักแรกของเดือนมกราคมนี้นะคะ Justice ค่ะ แล้วก็ Ace of Swords นะคะ หมายเลขหนึ่งหนึ่งค่ะ หรือจะเป็นตองหนึ่งก็ได้นะคะ พลังงานของหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะช่วยกำจัดอุปสรรคนะคะ ให้กับชีวิตของคุณให้โล่งมากขึ้นนะคะ ใครที่มีเรื่องของคดีความนะคะ เรื่องของอริศัตรูอะไรต่างๆนะคะ พลังงานของหมายเลขหนึ่งหนึ่งนะคะ จะช่วยขจัดสิ่งสิ่งนั้นศัตรูแพ้ภัยค่ะ แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยมีตรรกะความคิดนะคะ ที่เคลียร์มากขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจในชีวิตประจำวันนะคะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ มาปิดท้ายกันในส่วนของ Angel Answer ให้กับชาวราศีสิงห์นะคะ Angel Answer อยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ มาดูการ Peaceful Resolution ค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่มันเคยมีปัญหากันนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาก่อนนะคะ มันจะถูกเติมเต็มและแก้ไขนะคะ คุณทั้งคู่นะคะ จะ มีการปรับความเข้าใจนะคะ แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ร่วมกันด้วย สันติวิธีนะคะ มีการพูดคุยปรับความเข้าใจแล้วก็กลับมา รักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ความรักนำทางนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองห้าหกหก ค่ะ ขอให้ปี สองห้าหกหก เป็นปีที่ดีสำหรับชาวราศีสิงห์ทุกคนทุกท่านนะคะ อะไรที่ดีก็นำไปปรับใช้กันนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์ กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตด้วยค่ะ